พิซซ่าเคบับไก่ค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งชุดเหลืออีกหนึ่งชุดกำลังอยู่ในตู้อบนะคะ อืม หอมน่ากินจังเลยแม่ต่ายใส่ผสมรวมกันไปนะคะ มีกุ้งด้วยนะคะ นี่แบ่งแยกไปด้วยค่ะ โอเคค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Idag vi har pizza!
Ja. Äter pizza idag tillsammans.
Ja, pizza. Och vi har bearnaisesås också.
Ja.
Så vi ska dela tallriken. En till mig. En och en
Lite vatten ellerน้ำ มีเบียร์แน่ซอสด้วยค่ะ โอ้ย
Mamma, jag vill ha bara keps.
Bearnaisesås. Du kan hälla ketchup in i skålen. Jag ska se. Bearnaisesås.
Ja.
Ketchup bredvid.
Man kan doppa den i pizzan också.
Ja. Kan vi göra.
Nu ska vi börja äta.
Mm.
Här.
Tack.
Varsågod.
Och bredvid här, eller?
Ja.
Mm. Ja.
Nu får jag ta en pizza.
Mm. Vänta lite. Kan jag lämna vatten den här sidan med dig?
Ja. Så.
Så, det finns räkor och sen säger kyckling kebab pizza. Varsågod.
Oh, räkor vill jag.
Mm, jättebra. Mamma tar med kebab. Med kebab ไก่แล้วมีกุ้งด้วยนะคะ
Mm, gott.
อืมนะคะอืมอืม Jättebra. กินมากินอืมอืม
อืมอืม
อร่อยมาก Jättegott.
อร่อยมาก อร่อยมาก Mm. God.
Smakar god.
Ja.
God.
Ja.
Mm. Krämig och den här bearnaisesåsen.
Mm.
Original. Som restaurang.
Mm. Ja. Det är nästan vi är på restaurang nu.
อืม กินเหมือนอยู่ในห้องอาหารเลย
Mm.
หน้ากุ้งด้วย
Får jag räka, mamma? Tack, mamma.
Jättebra. Det är gott, jag vet.
Mhm. Ja. Det är god.
Mm.
Jag älskar dig.
Älskar dig. แม่บอกว่ารักแม่ อืม Älskar mig, älskar Nina. Älskar båda två. อืม อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อย
ทานด้วยกันค่ะท่านผู้ชม
อร่อยอร่อย อร่อย Ta pizza med snurr.
อืม กินเลยลูก
Gott.
อืม มันบอกว่าอร่อย Det är mycket saftigare än, än på restaurangen.
Mm. Ja.
Känner du det?
Ja.
Mm, och det är inte för, för mycket kryddat.
Nej.
อืม
Mm.
ไทยบอกว่าอันนี้อร่อยแล้วก็มีแบบมันฉ่ำด้วย อร่อยมากกว่าที่เราไปซื้อในร้านด้วย แล้วก็เออเขาไม่ใส่ ถ้าเราทำที่บ้านเราไม่ต้องใส่เกลืออะไรมากมาย ไม่ต้องใส่ใส่ใส่เกลือใส่เขาเรียกอะไร krydda ผสมเครื่องเกินเกินไป ถ้ามันเค็มมากเด็กหน่อยเขาก็บ่กินพี่น้อง อันนี้เป็นรส original เลย บางที่ไปซื้ออยู่ร้านพิซซ่าบางบางร้าน เขาใช้เกลือมากเกินไป โอ้
Ja, räka.
มันก็เค็ม Jättegod det här.
Mm.
Du kan få den här skeden. Kan du äta med den? Så. <clears throat> เดี๋ยวแม่จะเอาอันนี้ตรงคอมัน เบียร์เนี่ยสวย jättegod.
Mm. Ja. Skåla.
Mm. Det var så. Mm.
Happy
Skål.
Happy.
Skål.
Skål, Tapperton.
Skål. อืมไม่ตายเจ็บคอ <coughs> ยิ่งพูดหลายยิ่งเจ็บคอพี่น้องมันบ่มีเสียงนะ ไม่มีเสียงเลย เสียงหายกับพี่น้อง <coughs> ออกไปข้างนอก ตอนกลับมา พักกันคืนเนิน มันเจ็บคอ มันไอ ไอ ไอหลายกว่าเก่าสินะ ใส่กำลังได้ว่าย่ามเขาขึ้นเนินแล้ว เดินไปนำจังซี่พี่น้อง แล้วยิ่งบ่ค่อยสบายนะ ชีวิตจริง
ชีวิตจริง
อืม ชีวิตจริง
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 อืม เหลือก็เก็บไว้กินพรุ่งนี้ หลังเลิกเรียน
ยังเรีย
อืม
อืม
Jättegod pizza.
Jättegod pizza. God.
อืม นี่นาบ่กิน ชีสแบบเคบับ บางที่นั่งก็กินเคบับ บางที่นั่งก็บ่กิน แล้วแต่อารมณ์ เดี๋ยวแม่กินเอง
ตามพิงแมง
อืม เก่งมากเลยลูก
Good.
อืม Finns räkor därลูก มีกุ้งอยู่นะ
Åh. Ja, det är
Fick du en räka med min?
Ja.
Vill du ha en räka?
Ja.
อ่ะกุ้งนะลูก
Jag älskar räkor också.
นี่นาดิบมัดอันใดกุ้ง
Tack. Happy, happy, happy.
โอ้ยอร่อยมากพี่น้องเอ้ย Saftigt ช่ำช่ำ เอานี่เอาน้อยๆนี่
Mm, gott. Saftig chang chang pizza.
อืม Saftig kycklingpizza
Saftig.
เอ่อ kyckling kebab pizza
Ja.
อืมแล้วก็อบทำอีกที่บ้านไม่ต้องคอยนานด้วย อบเตาอืม
Hej. Mm.
อืม
Ja. Mm.
อืม
Nu är det, nu är det mycket godare.
อืมอืม
Testa.
แม่อิ่มแล้ว Jag äta detลูก นี่นอนนอนถึงแม่
Ja.
ตอนhärอืมแค่นี้lilla då.
Ja.
Du kommer ta bort den här.
Ja.
Den.
Ja.
Eller den.
Jag tror inte.
โอเคอ่ะเดี๋ยวแม่ตายจะใส่กล้องไว้ให้ลูกอืมโอ้ยหมอนพัวได้หมอนอกสอง
Mm.
อืมเก็บใส่กล่องไว้กินพรุ่งนี้อืมเก่งมากเลยลูก
Hej. Njam, njam, njam.
เอออีกหนึ่งวันนะเราก็ไปโรงเรียนไปโรงเรียนมาวันนี้อืม Kämpa kämpa อดทนสู้ๆ อืม
Kämpa, kämpa, kämpa.
อืม
Kämpa.
อืม duktiga människor อืม gärna. Okej, vi ska säga hej då ท่านผู้ชม
Vänta.
ไปแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อเด็กหน่อยเขาอยากจะกินต่อหรือว่าไม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
Goodbye.
เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะพรุ่งนี้เนาะบ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบาย
Bye bye. Bye bye. Bye bye.